ครับสวัสดีครับ ผมมีคลิปเกี่ยวกับการซ่อมกระติกน้ำร้อนนะครับ กระติกน้ำร้อนไฟฟ้าครับ คือสังเกตจากอาการ ของ หลอดไฟนะครับหลอดไฟที่โชว์ ต้มน้ำร้อนแล้วก็อุ่นนะครับ ได้เลยว่าอาการเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า กระติกน้ำร้อนตัวเนี้ย เป็นยังไงนะครับเสียบปลั๊กแล้วนะครับ on switch on breaker นี่ครับนี่ไฟต้มติดนะครับ แต่น้ำไม่ร้อนนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ ไฟผ่านครบวงจรนะครับ แต่ ฮิทเตอร์ครับอาการนี้ฮิทเตอร์เสีย นะ และอีกอาการหนึ่งนะครับก็คือ เดี๋ยวถ้าไฟโชว์นะครับไฟโชว์สังเกตไฟโชว์นะครับ บ่งบอกได้เลยนะครับก็คือ นี่ครับ ถ้าขึ้นไฟอุ่นขึ้นอย่างนี้นะครับโดยที่น้ำยังไม่ร้อนนะครับ อาการนะครับสาเหตุนะครับก็คือเกิดจาก เทอร์โมสตัทเสียนะ นี่นะครับ เทอร์โมสตัทเสียอย่างเดียวเลย ต่อมาถ้าเกิดว่าเสียบปลั๊กแล้ว ไฟไม่โชว์เลยนะครับไม่โชว์เลยอย่างนี้นะ เกิดจากสายปลั๊กนะครับ สายปลั๊กนะ สายปลั๊กขั้วปลั๊กนะครับขั้วปลั๊ก นะแล้วก็ขั้ว ปลั๊กที่ติดกับตัวกระติกน้ำร้อนนะต้องเช็คนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เทอร์โมฟิวส์ขาดครับ หรือสายไฟหลุดด้านในนะครับผม เดี๋ยวก็จะ ทำการ รื้อแกะดูนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาถอด กระติกน้ำร้อนกันดูเลยนะครับ ดึงตัวนี้ออกนะครับ ฝานะครับ คว่ำเลยครับคว่ำ ก็จะมีน็อต2ตัวนะครับ ลองเลยครับ ขึ้นนะครับ ทีนี้เอาขั้วปลั๊กออกนะครับขั้วปลั๊กออก ก็ เนี่ยครับจะมีเดือยเกี่ยวตรงนี้นะครับสองข้าง ปลดออกนะครับปลดออก นะครับดึงขึ้นเนี่ย อันนี้ก็ปลดออกแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ หลุดแล้วนะครับนี่ ต่อมาเดี๋ยวผมจะ ทำ ลายวงจรให้ดูนะครับสำหรับกระติกน้ำร้อนนะครับลายวงจรง่ายๆปลดตัวนี้ออกครับ เป็นสาย ยางซิลิโคนนะครับน้ำร้อนนะครับ ดึงออกครับ เห็นไหม งัดครับ ปลดออกนะครับ ก็หากใครกลัวจำไม่ได้ก็ทำเครื่องหมายไว้ด้วยก็ดีนะครับ เครื่องหมายตามสายต่างๆนะครับหรือไม่งั้นก็ถ่ายรูปไว้นะครับ ขณะที่แกะนะครับ ต่อมาเอา ขั้ว ไฟโชว์ออกนะครับ ขั้วไฟโชว์ที่อยู่ด้านข้าง หลุดมาแล้ว ขั้วไฟ นั้นก็ ดึงโครงนะครับดึงโครงออกนะครับ มันจะเป็นลิ้น เดือยนะครับนี่ ดึงขึ้นเล็กน้อย ถอยน้ำออก เอาละครับหลุดแล้วเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกับลายวงจรกันก่อนนะครับ สำหรับลายวงจรเนี่ยตอนนี้ผมได้เขียนลายวงจรออกมาแล้วนะ นี่ ผมลายวงจรมาแล้ว มาเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูเลยนะครับ เริ่มกันที่จุดแรกเลยนะครับจุดนี้ผมกำหนดให้เป็น L นะครับแล้วก็ N นะอีกจุดเป็น N ก็เวลาเสียบใช้งานก็อาจจะไม่ตรงตามนี้นะครับอาจจะสลับกันก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ มาดูจากเริ่มแรกเลยนะครับที่ขั้วนะครับขั้วจุดนี้นะครับ ไล่ขึ้นมานะครับไล่ขึ้นมา มาผ่านอะไร นี่ครับเทอร์โมฟิวส์ เนี่ยนะครับ ลักษณะคล้ายๆ R เนี่ยครับเทอร์โมฟิวส์ นะ นี่ครับมาเจอเทอร์โมฟิวส์นะครับเทอร์โมฟิวส์ ต่อมา จะมีสายสีเหลืองแยกจากเทอร์โมฟิวส์นะครับ วิ่งไปไหน นี่นะครับขึ้นมาจุดต่อนะครับวิ่งมา ครับนี่มาเข้าหลอดไฟนะครับนี่มาเข้าขั้วหลอดไฟ เนี่ยครับ ก็คือเส้นนี้นะครับวิ่งมา เข้าขั้วหลอดไฟ boiler หรือต้มนะครับ นี่ ต่อมาก็จะผ่านเทอร์โมสตัทนะครับ ผ่านเข้าเทอร์โมสตัทนะวิ่งมา ออกมาเข้ากับ ขั้วของฮิตเตอร์ด้านหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ เข้าขั้วฮิตเตอร์ด้านหนึ่งเนี่ย ออกมานะครับ ก็จะเป็น สำหรับ กระติกตัวเนี้ย ฮิตเตอร์นะครับฮิตเตอร์ ช็อตนะครับร้อนจนขาดนะนี่ขั้วขาดมาละ ไม่ต้องวัดแล้วครับคือ ฮิตเตอร์นี่เปลี่ยนแน่นอนนะครับ ถ้าวัดก็ใช้ย่านตั้งย่านโอห์มมิเตอร์นะครับหรือว่าวัดความต้านทานนะครับ ถ้าวัดขึ้นก็แสดงว่าดีนะครับวัดไม่ขึ้นก็หมายความว่าขาดนะครับ ถ้าขึ้นอาจจะ ในลักษณะช็อตก็มีนะครับ ต้องเช็คด้วยนะครับว่าแตะกับตัวโครงด้วยนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะไล่วงจรให้ดูก่อนให้ครบก่อนนะครับ ต่อมา ในส่วนของ ไฟนะครับไฟโชว์นะ จะมี อาร์คอมหลอดไฟด้วยนะครับแต่สมัยรุ่นใหม่ๆน่าจะเป็น LED แล้วนะครับ รุ่นนี้ยังเป็นหลอดไฟกระโดดอยู่นะ ลักษณะในเตารีดนะครับ มี R คอมอยู่นะครับตัวนี้ R คอมระหว่าง หลอด ไฟต้มนะครับ น้ำตาลแดง เหลืองนะครับ น้ำตาลแดงเหลืองก็คือ ค่าอยู่ที่ น้ำตาล1นะครับ แดง2นะครับเหลือง4นะครับ4ก็คือตัวคูณนะครับ นี่ตัดมาได้ก็คือ 120K นะครับ 120K ตัดมา เป็น 120K โอห์มนะ นี่ ต่อมา หลอดค่อมระหว่าง ไฟอุ่นนะครับหรือวอร์มนะครับ น้ำตาลน้ำเงิน เหลืองนะ น้ำตาลน้ำเงินเหลืองก็ น้ำตาลก็1นะครับ น้ำเงินก็5นะครับ เหลืองก็4นะ นี่ ตัด นะครับ ตัด0 3ตัวนะครับ ก็ได้อยู่ที่ 150K โอห์มนะ นี่ครับ ส่วนสายกลางนะครับ สายกลางที่ต่อระหว่าง R นะ วิ่งกลับมานะครับ วิ่งกลับมากลับมากลับมา มาเข้า ขั้วหลังออกจาก เทอร์โมสตัทนะครับ ก็คือสายเส้นสีแดงนี่ครับ เนี่ยวิ่งมา วิ่งมา เนี่ยมาเข้าขั้วนี้ออกหลัง นะครับ หลังเทอร์โมสตัทนี่ ผมก็มีสรุปสาเหตุอาการเสียของกระติกน้ำร้อนมาให้ ท่านได้รับ ทราบนะครับ โดยการสังเกตจากไฟโชว์นะครับ สังเกตจากไฟโชว์ที่อยู่ด้านหน้าเครื่องนะครับอยู่ด้านหน้าหม้อต้มนะ ก็คืออาการแรกเลยนะครับ ก็คือเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะครับ ไฟต้มติดนะครับ ก็คือไฟบอยนะครับ ไฟ boiler นะครับ ติด แต่น้ำไม่ร้อนนะครับ อันนี้สาเหตุเกิดจากนะครับ ฮิตเตอร์เสียครับฮิตเตอร์เสียก็คือตัวนี้ครับ ฮิตเตอร์เสีย นะ ต่อมา อาการที่2ก็คือเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะครับ ไฟอุ่นติดโชว์ทันทีนะครับ โดยที่น้ำยังไม่ร้อนนะครับ เพิ่งต้มใหม่ๆเลยนะครับ อาการเนี้ยเกิดจาก เทอร์โมสตัทเสียนะครับ ก็คือตัวนี้นะ ตัวนี้เสีย เทอร์โมสตัท และอาการที่3นะครับ ก็คือเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะ ไม่มีไฟโชว์เลยนะครับ หรือไฟไม่เข้านั่นเองนะครับ อาการเนี้ย เกิดจาก จุดที่1นะครับ สายปลั๊กนะครับ สายปลั๊กต้องเช็คนะครับ เช็คสายปลั๊กนะ แล้วก็ขั้วปลั๊กที่อยู่ด้านในเนี่ยสกปรกไหมนะครับ แล้วก็ขั้วปลั๊กที่ติดอยู่กับตัวกระติกน้ำร้อนนะครับ นี่บางทีมีสิ่งสกปรกมาติดนะครับ ไม่ทำให้ไฟไม่เดินนะครับ หรือเดินไม่สะดวกนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ เทอร์โมฟิวส์นะครับ นี่ตัวนี้ ตัดนะครับ หรือว่าขาดนะครับ นี่ผมสรุปอาการ โดยการสังเกตจากไฟโชว์ของกระติก น้ำร้อน ไปเลยนะครับ อาการนี้นะ ส่วนตัวเนี้ย เกิดจากฮิตเตอร์นะครับ ก็คือไฟ ต้มติดแต่น้ำไม่ร้อนนะเสียบทิ้งไว้ยังไงก็ไม่ร้อน เพราะว่า มันเกิดการช็อตแล้วก็ ขั้วขาดออกมาแล้วไม่ต้องวัดละนะ ส่วนตัวที่อาการที่ต้องวัดก็คือถ้าขั้วมันยังติดอยู่เนี่ย ก็เอาถอด2ขั้วมาแล้วก็ใช้มิเตอร์วัดนะครับ ง่ายๆเลยนะ ส่วนอาการนี้ผมซื้ออะไรนะครับ ให้เอา ของเก่านะครับของเก่า ถอดออกไปนะครับเราไปเทียบเอาที่ร้านนะครับเพราะว่า จำนวนวงรอบเนี่ย มันจะไม่เท่ากันนะครับมีหลายขนาดนะครับมีหลายขนาด หลายขนาด ส่วนตัวนี้ ผมซื้อมาในราคา85 บาทนะครับ85 บาท นี่ ก็การเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับการเปลี่ยนไม่ยากเลย ถอดของเดิมออกนะครับใส่กลับเข้าไปตามขั้วเลย นะ ก็ว่าแล้วก็เปลี่ยนให้ดูเลยครับเปลี่ยนเลย นะ เดี๋ยวมาดูทางลายวงจรกันอีกทีนะครับนี่เดี๋ยวมาดูนะครับดู อีกทีหนึ่ง ครับไฟจะวิ่งครับวิ่งผ่านเทอร์โมฟิวส์นะครับผ่านเทอร์โมฟิวส์มาเสร็จมาผ่านเทอร์โมสตัทนะครับ เทอร์โมสตัทเนี่ยก็ทำหน้าที่ ตัดต่อนะครับวงจรเมื่อ น้ำร้อนได้ที่แล้วก็จะตัดนะครับ อยู่ที่ประมาณ90กว่าองศาเนี่ยก็จะตัดละ ต่อมาก็จะเป็นฮิตเตอร์ครับตัวนี้เป็นฮิตเตอร์นะครับเนี่ย ฮิตเตอร์ นี่ ออกจากฮิตเตอร์อีกขั้วหนึ่งก็จะมาเข้า ขั้ว neutral นะครับ และอีกด้านหนึ่งก็ วิ่งขึ้นไปนะครับไปเข้ากับ อีกขั้วหนึ่งของไฟ อุ่นนะครับหรือว่าไฟ warm นั่นเองนะครับ เนี่ย ก็จะมาครบวงจรนะครับครบวงจรนี่ เนี่ย คือวงจรไม่ซับซ้อนนะครับสำหรับกระติกน้ำร้อนนะ เดี๋ยวผมจะแกะนะครับแกะเอา ขั้ว ไอตัวมิเตอร์เนี่ยตัวฮิตเตอร์นะครับของเดิมเนี่ยออกแล้วใส่ของใหม่เข้าไปนะครับ ถือ เริ่มเลย นะครับ หันออก นะครับ ดึงออกเลยนี่ เนี่ยนะครับ ตัวนี้เสีย นะ ใช้งานมานานแล้วนะครับ นี่ ตัวขาดไปเลย อันนี้ของใหม่นะครับ ของใหม่ เดี๋ยวมาวัดดูความต้านทานนะครับ ของใหม่ อ้าว ยานวัดความต้านทานซะหน่อย วัดขึ้นก็เป็นใช้ได้แล้วนะครับสำหรับ ฮิตเตอร์ตัวใหม่ ดูนะครับ ดู อ่างขึ้นเลยนะครับ นี่ นะครับ 0.00 เลย คลายออกครับ คลายน็อตออก อันนี้เป็นตัวใหม่นะ 85 บาทเอง ขันน็อตออกเสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่เลยนะครับ อันนี้มือคล่อมไปเลยนะครับ ของใหม่ครับ ของใหม่ก็ใส่ไปง่ายๆเบาๆ ให้อยู่ตามตำแหน่งเดิมนะครับ ติดตั้งตามตำแหน่งเดิมเลย ใส่น็อตนะครับ ให้เข้าที่นะครับ ขันรัดให้แน่นตึงมือพอนะครับ หลังจากนั้นก็ ใส่ขั้วเข้าไปเลยครับ ต่อขั้วกลับเข้าไป นะไปจอ ตัวนี้ออกจากผ่านเทอร์โมสตัทนะครับ เข้าฮิตเตอร์ก็ใส่ไปเลย นี่ แล้วก็จะมีตัว ที่ต่อไปหาหลอดไฟนะตัวนึงใส่เข้าไป นี่นะ ส่วนฮิตเตอร์อีกข้างหนึ่งนะครับฮิตเตอร์อีกข้างหนึ่ง ตัวนี้ มาเข้าขั้วเลยนะครับนี่มาเข้าขั้วตัวนี้เลย ไม่ยากครับไม่ยาก ขอให้ถูกลายวงจรนะครับครบลายวงจรก็สามารถทำงานได้แล้วนะครับ ใส่แหวนนิดนึง น็อต แล้วนะครบละ นี่นะครับ อย่างนี้เดี๋ยวผมจะลองทดลองเลยนะครับ เดี๋ยวจะเสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กลองเลย แล้วก็มองดูนะครับว่าอย่าให้อะไรแตะนะครับอย่าให้อะไรแตะ นะ เรามาลองกันเลย นี่ มองอย่าให้อะไรแตะนะครับ ก็คือ ระมัดระวังกันหน่อยนะครับในการซ่อมนะ นี่ ไฟฮิตเตอร์ติดแล้วนะครับ เนี่ยฮิตเตอร์ก็จะร้อนแล้วนะครับเนี่ย ฮิตเตอร์ร้อนแล้วครับร้อนละฮิตเตอร์ร้อนละ นี่มันลา โอเคฮิตเตอร์ร้อนแล้ว เดี๋ยวก็ ฮิตเตอร์ร้อนแล้วนะครับก็เดี๋ยวประกอบเลยนะครับประกอบเข้า ที่เดิมเลย สวมกลับไปเหมือนเดิม เก็บก่อนเก็บงานนะ โอเค เสร็จแล้วก็ประกอบเลยนะครับ สวมเข้าไปเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เราถอดออกมานะครับ ถ้าเสียงเบาหรือว่าใครมีปัญหาอะไรก็ คอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับ ใส่เข้าไปตามเดิมนะ ใส่ ว่า มาร์กนะครับ โอเคเดี๋ยวผมประกอบให้เสร็จก่อนก็แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวใช้เวลานานนะครับ ก็ประกอบเข้าไปข้างในเสร็จแล้วหมดนะครับ พวกนั้นนะ ก็ ท่อ สายยางน้ำซิลิโคนนี่ก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปลั๊ก ใส่เข้าไปเลย ประกอบเสร็จก็ เดี๋ยวลองกันเลยนะครับ ทน โอเค นี่ น็อตก่อน โอเค ขันน็อตประกอบเสร็จแล้วนะครับเนี่ย เสร็จแล้วก็ ความเดี๋ยวลองเลยครับเอาน้ำมาใส่นะครับเอาน้ำมาใส่ลองเลย มา โอเค น้ำใส่แล้ว พอเดี๋ยวเสียบปลั๊ก ลองเลยนะครับ นี่ นี่ครับไฟต้มติดแล้วนะ เดี๋ยวผมจะตัดก่อนนะครับ จะให้ดูผลงาน นี่ เดี๋ยวปิดฝาก่อนนะ ฝาก่อน ครับ นี่มีเสียงน้ำเดือดแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวรอมันตัดนะครับให้มันตัด ครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับนี่ดู เนี่ยครับ น้ำเดือดแล้วนะ แต่รอให้มันตัดนะครับรอให้มันตัด ขึ้นไฟอุ่นนะ เดี๋ยวผมแจ้งสาเหตุเมื่อกี้ไม่ได้แจ้งสาเหตุนะครับว่าเพราะอะไรฮิตเตอร์ตัวนี้ถึงเสียนะครับ อาการนี้นะครับเกิดจาก การใช้งานมานานนะครับ เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ และอีกสาเหตุหนึ่งก็คือ อาจจะมีน้ำนะครับ มีน้ำนะครับเลาะ นี่ เลาะเข้าไปตามขอบนะครับ แล้วก็หยดลงไป ขอบด้านนอกนะครับ ลงไปหาของไอ ตัวฮิตเตอร์นะครับ เวลาหยดเข้าไปบ่อยๆเนี่ยตัวฮิตเตอร์เนี่ยมันร้อนนะครับ แล้วก็เจอเย็นร้อนเจอเย็นนะครับ ก็ทำให้ มีอาการบวมขึ้นนะครับ แจ้งสาเหตุนะครับ เดี๋ยวรอให้มันตัด เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับ ครับ ตอนนี้ ตัดแล้วนะครับ นี่ ขึ้นไฟ warm แล้วครับ หรือไฟอุ่นนะ ตัดแล้ว น้ำเดือดนะครับ นี่ น้ำร้อนนะ ก็ อาการนี้ก็คือเสียที่ตัวฮิตเตอร์นะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ 85 บาทนะครับสำหรับอะไหล่ตัวนี้ นะ ซื้อได้ที่ไหน อันนี้ซื้อที่ชุมพลนะครับ ร้านชุมพล ผม ซื้อที่ลำปางนะครับลำปาง ชุมพลลำปาง ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือ สาเหตุที่ว่า ผมได้ เกริ่นไว้แล้วนะครับ ก็คือ ถ้าไฟอุ่นขึ้นทันที ในขณะที่เราน้ำยังไม่ร้อนนะเอาน้ำยังไม่ร้อนนะ สาเหตุก็คือตัวเทอร์โมสตัทเสียนะครับ ก็คือมันไม่ต่อนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ติดเลยนะ เกิดจาก สายปลั๊กนะครับ สายปลั๊กขั้วปลั๊กต้องดูนะครับ แล้วก็ตัวเทอร์โมฟิวส์ขาดนะ นั่นคือสาเหตุนะครับ ครับผม หากท่านใดมีอะไรสงสัยก็ เม้นมาติดสอบถามได้นะครับ ถ้าผมมีเวลาก็จะเข้ามาตอบให้นะครับผม ครับผม สวัสดีครับ